กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะมากิน มาม่าค่ะ ไม่มีน้ำด้วยนะ เราไม่กินน้ำ แต่บางทีต้องมีช็อตกินน้ำมาทุกคน อืมอร่อย อันนี้คือ อี พี ที่หกต่อจาก อี พี ที่แล้ว คือ อี พี ห้าต่อในวิดีโอสั้นนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ดู ไปดูได้ค่ะ นี่นะคะ อร่อย อืม อร่อยมากค่ะ อืมอ่า อืม ไม่ว่ารูปดีกว่า เออ เอาขยะตะลุน อร่อย ทุกคนอร่อยมาก แต่เผ็ด อร่อยมาก อร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อยไม่ไหวเลยเนี้ย ถ้าเคยไม่เคย กินอ่ะ ต้องลองนะทุกคน เป็นแบบแห้งนะ แล้วต้องใส่ไข่สองฟองถึงจะอร่อย ไข่แบบไข่ยามาตุมนะคะ ต้องถ่ายใหม่ไหมเนี่ย เออไม่ต้องถ่ายแล้ว ช็อตนี้ต้องมาทุกคน เอามาแล้ว มันมากินเอง มันค่ะ โอ้ยเผ็ด เรากบเหล่าแป๊บนึง เผ็ดจะหลับกบเหล่าเลย เอาอีกแล้ว ทุกคนเอาอีกแล้วอะ ยายแกนนี่เสื้อแดง ฉายาเขานะคะทุกคน เราเอาชื่อจริงเขากับนามสกุลเขามาตั้งมาตั้งชื่อชื่ออันนี้เนี่ย
พรุ่งนี้ชุดอะไรลูก
เอาอีกแล้ว ชุดสีชมพูแม่ หน้าลุงอุทิศมาอีกแล้ว <coughs> ลุงอุทิศ <coughs> เข้าซีนบ่อยเหลือเกิน ไม่ไม่บ่อย ลุงอุทิศอย่าลุงอุทิศ อุทิศ เผ็ดจนต้องเหล่ากบเหล่าเลยอืม จะซื้อไปทำไมว่าปสี่แล้ว เป็นปสามแล้ว ทุกคนดู อยากกินน้ำหวาน ลุงอุทิศอยากกินน้ำหวาน อืมเอาน้ำเปล่าดีกว่า น้ำเปล่าคนยายแคนนี่เสื้อแดง กินเข้าไปได้ไง ถ้ากลัวคลิปนี้จะยาวเกินนะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอยาว เอ็งเนี่ยทุกคนดูเนี่ย นี่นี่เดี๋ยวคน เอาไปเอาไป
จริงๆครับ เดี๋ยวไปทำการบ้าน
ลุงอูทิศ หลายซีแล้ว เราไม่ได้ทำอะไรเลยรุ่น แค่กินเฉยๆ กินแล้วก็กินแล้วก็กินแล้วก็กิน จบแค่นี้นะทุกคน เราคิดว่า คลิปมันจะยาวไป บ๊ายบาย กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ให้เราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย